ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft ในรายการ PBP Gaming นะฮะ ชื่อที่คุยกันแปลกใหม่สำหรับคนยุคใหม่นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ แค่เล่นมอดบีเทพมรณะ เป็นยังไงไปดูกันเลย นี่ฮะ นี่คือชุดของเรา ก็ เฮ้ย หน้ากาก ก็จะมีความสามารถนะกระโดดก็ไม่ได้กระโดดสูงนะ เราวิ่งเร็วอยู่ นี่คือผมทำไว้นะ มีอะไรอ่านป้ายนี้กันด้วยนะ บายอีเป่า3 100บิต ไทยแลนด์ฮะ ประเทศไทย แค่ดูน่าจะรู้แล้ว โอเคหมดแล้วสาระ เราจะลองกับ monster นะ ผมจะปรับเป็น ชีวิตฟูไม่ใช่ เข้าไปเตรียมของในบ้านก่อนนะ ดาบที่จะใช้วันนี้ก็จะมารีวิว มันก็คืออาวุธ อันนี้ปุ้ย อันนี้เป็นของ อะไรสักอย่าง ก็ไม่แน่ใจ ดาบมันก็มีความสามารถ นี่ก็คือหนัก อันนี้ก็โดดสูง อันนี้วิ่งเร็ว ธรรมดา โอเค แค่วันนี้มาเจอกัน ดาบกากจังวะ กระจอกเฮ้ย ไม่ได้กระจอกเลยตีไม่โดน เฮ้ย มันลองแบบนี้กันบ้าง อย่าระเบิดเลยเว้ย อุตส่าห์สร้างมา เกลือ มาลอง นี่เป็นเคียว ก็คือ สามารถ ตีไม่โดน อะไรอะ จะดรอปอะไร แต่พอเราตีไปที่มันนะ มันก็จะ drop อะไรสักอย่าง ไม่ work ไม่ work โอ้โหจะตายอันนี้ดีกว่า ร่างบางใครเก็บของ คือวิ่ง เร็วกระโดดสูง
จากผลการสำรวจความนิยมของผู้บริโภคไทยทั่วทั้งประเทศ ได้คัดเลือก The Number One แบรนด์ไทยแลนด์ประจำปี 2015 โดยนิตยสารมาร์เก็ตเทียความนิยมในเครือข่าย 3G และ 4G จาก True Move H ปีนี้คว้ารางวัลแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่ง
กินเนื้อก่อน หิวตายอยู่แล้ว เนื้อในที่นี้คือ What the fuck หายไปไหนวะ นี่นะฮะ นี่คืออะไร โอเค มันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ นิดหน่อย
วันนี้ทรูพร้อมแล้วที่จะพาคนไทยก้าวสู่สังคมยุคดิจิทัลไปด้วยกันกับ True Smart Life Smart City
อร่อยดี
ให้คุณสื่อสาร
พร้อมนะฮะ
เพียงปลายนิ้วสัมผัส คุณดูแลทุกคนที่คุณรักได้
What the fuck
อยู่เคียงข้างตลอดเวลา
บ้านไปไกลๆนะไปจากบ้านผม
ให้ชีวิตส่วนตัว
ไม่นะกอ ไม่นะกอ เก่งนะกอคิดว่าตัวเองเก่งเหรอ มาเหอะมาให้หมด
คุณวางใจในทุกความเคลื่อนไหวของคนที่คุณรัก
แบบดิจิตอลนะฮะ
รายงานสถานะในแบบเรียลไทม์
ไม่มีอะไรมากใครให้ระเบิดวะ
คุณมั่นใจในความปลอดภัยได้ตลอดเวลา
ทิ้งก่อน ไอเนี่ยหลายครั้งนะ มันไม่หมดสนุกเลย
มีความสุขสนุกอย่างไร้ขีดจำกัด
ดอก
True Smart สร้างสรรค์เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเพื่อให้คนไทย
โอเคฮะ
ได้ smart ยิ่งขึ้น
วันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ
กังวลยิ่งขึ้น
เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆ คือมันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายไปกว่านี้แล้วนะ
ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่
โอเค
ใกล้ชิดกันมาก
วันนี้ก็
ด้วยสังคมที่ smart ขึ้น
ขอลาไปก่อนนะฮะ ต้องขอโทษอีกอย่างนึงด้วยว่าผมลงคลิปช้าไปหน่อยนะ โอเคฮะ สวัสดีครับ